สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้อยู่กับ ISUZU D-Max All New นะฮะเครื่อง 2.5 ดีเซลนะ ปี 2014 นะครับ เป็นตัว cab เป็น Smart Cab ด้วยนะฮะ แล้วก็ราคาดี นะ ราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนเนี่ยประมาณ 7,000 ต้นๆ แล้วก็สำหรับใครที่เงินเดือน 16,000 ขึ้นไปเนี่ย หรือคุณมีรายได้รวมต่อเดือนเนี่ย 16,000 บาทขึ้นไปเนี่ย คุณมาเอาคันนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เราได้ทดลองวิ่งกับสุรินทร์แล้ว ถามว่าทำไมเราถึงทุ่มขนาดนั้น ปิดปีใหม่ เราให้ พี่เอกดีพรรณรัตน์เนี่ยขับกลับบ้าน นะได้ทดลองขับระยะไกลมาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น นะครับ ช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดีนะ ทุกอย่าง perfect หมด นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันดีกว่านะครับ ไฟหน้าเนี่ยใสกิ๊ง detail อยู่ครบ ไม่มีแตกหักโคมไม่เหลืองนะไม่มีแมลงไปตายอยู่ด้านในนะฮะแล้วก็มีตรงนี้นะครับที่ลูกค้าเบียดมา แต่บางคนอาจจะงงว่าทำไมสีเป็นแบบนี้ คุณเคยเห็นสีน้ำใช่ปะ เขาเอามาทาปิดไว้นะครับ ปิดรอยเบียดไว้นะฮะก็จะเบียดมาประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าทรงอะไรเนี่ยก็ยังไม่เละเทะ เพราะว่าไม่ใช่มีการชนหรือเกิดอุบัติเหตุ นะครับ มาดูกันต่อครับ ไฟสปอตไลท์ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงไปตายด้านในสีดำๆเนี่ย ผมมาดูใกล้ๆเนี่ยยังดำเมี่ยมอยู่เลยนะฮะยังไม่มีความหมองขุ่นหรือมีขาวๆเลยนะฮะยังดำเมี่ยมอยู่ แล้วก็มาดูกระจังหน้ากระจังหน้านี่เงาวิ้ง สภาพดีซี่อยู่ครบหมด แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันซี่ก็อยู่ครบหมดนะ โอเค แล้วก็มาดูไฟหน้าด้านนี้ ใสกิ้งไม่มีทะลุ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงไปนอน ตายอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มาดูไฟสปอตไลท์กันไฟสปอตไลท์ใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ ไม่มีแมลงนอนตายอยู่ด้านในสีดำๆเนี่ยสะอาดมากเหมือนของใหม่เลยนะฮะแล้วก็มาดูแถบนี้หน่อยครับ แถบนี้ก็มีรอยเบียดมา แต่ว่าจะน้อยกว่าด้านนู้นนะฮะแล้วก็ลูกค้าเอาสีแต้มไว้นะครับ แล้วก็กันชนเนี่ยคันนี้ลูกค้าเคยทำสีมาก่อนนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยโทนเนี่ยไม่ค่อยเหมือนของเดิมเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะจัดทรงตรงนี้ให้ใหม่นะครับ ให้เข้ามุมกว่านี้นะฮะก็อันนี้คือสิ่งที่พวกคุณเนี่ยควรจะรู้
Okay.
แล้วก็มาดูล้อแม็กยางนะฮะก็เป็นสเปคเดิมๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ลายยอดนิยมเดิมๆอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะฮะแต่การขับขี่อะไรเนี่ยโอเคเลยนะฮะลายเดิมๆก็เดี๋ยวน้ำค้างลองเอาขึ้นให้เขาดูว่าเป็นแบบไหน เขียนด้วยว่า Isuzu All New มันจะเป็นอีกลายหนึ่ง นะครับอันนี้ลายนี้มันจะเก่าๆดูโบราณไปหน่อย นะครับโอเคครับมาดูทรงโป่งกันทรงโป่งเนี่ยเป็นทรงของเขาเลย นะฮะเป็นทรงของเขาไม่เคยโดนเบียดเลยรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ นะฮะจะมีตำหนิแค่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอยหนึ่งจะเป็นรอยเบียดเสาซึ่งผมรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงขับด้วยนะส่วนใหญ่จะเป็นรอยเบียดเสา มากกว่าจากการถอยไม่เป็นเข้าซองไม่เป็นอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะสังเกตจากเนี่ย ตรงนี้ไม่มีสภาพเบียดเลยสะอาดมาก ไฟเฟยเนี่ยตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ ช่องไฟอะไรต่างๆเนี่ยตรงเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะฮะ แล้วก็พวก เส้นที่โค้งลงมาเนี่ยทำรายละเอียดของรถที่ยาวไปถึงด้านนู้นเนี่ยก็ยังตรงเป๊ะรูปไปเนี่ย ยังรู้สึกเลยว่าเป็นจากโรงงานนะครับเรามาเช็คประตูกันบ้างนะ แน่นเปี้ยเลยนะแล้วก็มาลองดูบันไดกัน บันไดเนี่ยสภาพแน่นข้างบนหลังคาเนี่ย detail อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบหมด นะครับไม่เคยผ่านการเก็บงานเก็บสีมาพอรถมันไม่ได้คว่ำมานะฮะสภาพเดิมๆแบบนี้ โอเคนะครับเส้นอะไรเนี่ยตรง ทรงโป่งอะไรเนี่ยเป็นทรงของเขาเลยนะฮะ แล้วก็มาที่ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้ง ไม่มีแตกหักมีรอยขีดตรงนี้ไม่มีทะลุไม่มีแมลงตายด้านในแม็กไลเนอร์เนี่ยอย่างนี้สภาพดีมากดำเมี่ยมคุณอาจจะมองในกล้องเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ความจริงดำเมี่ยมไม่เคยบรรทุกของหนักมาก่อน เป็นรถที่ใช้แบบใช้ครอบครัวนะฮะไม่ได้มีลูกเยอะด้วยซ้ำหรือลูกอาจจะมีแค่คนเล็กเพราะเบาะข้างหลังเนี่ยสภาพใหม่เอี่ยมสะอาดมากนะแล้วเปิดไปด้านในเนี่ย แม่แรงอะไรต่างๆบล็อกขันล้ออะไรต่างๆอยู่ครบหมด นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตูดรถคันนี้ให้คุณดูก่อน แล้วเป็นไงบ้างล่ะทุกคนไปเที่ยวปีใหม่เนี่ย คุณไปเมาหยำเปกันขนาดไหน กลับมาเนี่ยกลับมาหาเงินหาทองใช่ไหมพวกคุณยังเหลือเงินที่จะมาจองรถผมอยู่ใช่ไหมครับ มาดูกันนะมาดูกันเลย รอยอาร์คเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะรอยอาร์คปกติผมไม่ค่อยอยากจะใส่ใจหรอกรอยอาร์คอยู่ครบคมกริบน็อตแม่งไม่มีขยับเลยแล้วก็มาฝั่งนู้นรอยอาร์คอะไรเนี่ยคมกริบหมดเลยนะฮะ แล้วก็เรามีกันชนท้ายหรือบันไดหลังให้นะครับสภาพดีมากนะครับ แล้วก็มี Z Ddi สติ๊กเกอร์เดิมๆ Isuzu D-Max อะไรยังอยู่ครบหมด อันนี้ก็เงาวิ้งเลยนะฮะเงาวิ้งเลยนะ แล้วก็มาดูไฟท้ายกันแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงไปนอนตายอยู่ด้านใน นะครับ มุมอะไรอย่างเงี้ยบั้นท้ายอย่างเงี้ย สภาพยังสวยงามอยู่ สภาพยังสวยงามอยู่เลยโอเคนะแล้วก็เราก็มาดูจุดนี้กันนะครับ อันนี้คือจุดที่ลูกค้าเนี่ยขับเบียดมา นะครับขับเบียด ถอยเข้าซองโค้มเข้าให้ นะครับแต่เดี๋ยวเราเก็บงานให้แต่ถ้าใครบอกว่าไม่อยากเก็บเพราะกลัวมันจะไม่เดิมเนี่ยผมก็ยินดีที่จะไม่เก็บให้แต่ถ้าถามผมว่าอยากเก็บให้ไหมผมก็ไม่อยากจะเก็บให้หรอกอยากให้คุณใช้สภาพแบบนี้ไปเพราะว่ามันเดิมดี นะครับถ้าไม่คิดอะไรมากแต่ถ้าทำสีไปมันก็จะไม่เดิมแล้วนะแต่ผมก็เข้าใจหลายคนว่าเฮ้ยเราก็อยากได้รถสวยๆไปใช่ปะน้ำค้าง
ใช่ค่ะ
งั้นเราก็ควรจะทำให้ นะครับเราไปดูทรงโป่งกันต่อทรงตรงนี้ สภาพดีทรงเป็นทรงเดิมๆเลยนะครับ จะอันเนี้ยที่จริงมันไม่ค่อยสำคัญแหละแต่ผมอยากจะพูดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของเดิมของเขานะครับเป็นของแต่งเขาติดไว้เป็นโครเมียมแต่ก็ยังเงาวิ้งอยู่ โอเคสภาพสวยมากสภาพดีนะครับ ล้อแม็กก็ยังสวยอยู่ถึงแม้จะไม่ใช่ เดิมๆแต่ล้อเดิมของ All New ก็สวยนะ โอเคนะสภาพ เส้นอะไรต่างๆนะครับตรงเป๊ะ เป๊ะ โลโก้อยู่ครบไฟไม่มีแตกลายงาไม่มีแตกหักสภาพตรงนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็มีให้ครบเป๊ะหมดเลย เดี๋ยวจะเปิดประตูแล้วลองปิด ให้พวกคุณฟังดูนะครับว่าเป็นไง แน่นเปี้ยนะฮะ บันไดใช้งานได้ปกติ นะ โอเคแล้วก็มาดู แก้มตรงนี้บ้างนะครับสภาพดี อาจจะมีรอยขนแมวเยอะหน่อยนะฮะรอยขนแมวเยอะหน่อยแต่ผมไม่เก็บให้แน่นอนนะครับไม่เก็บให้ โอเคครับเดี๋ยวไปข้างในกันโอเคผมจะเปิดโชว์ด้านในหน่อย เรามาดูที่แผงประตูกัน พลาสติกดำๆไม่มีทะลุไม่มีแตกหัก สภาพดีรอยขีดข่วนรอยขนแมวไม่มี สีเทาเนี่ยรอยขีดข่วนรอยขนแมวไม่มี ไม่มีหักไม่มีหักสีไม่ถลอก อันนี้ใช้งานไม่ได้นะเดี๋ยวจะซ่อมให้นะครับแล้วก็อันนี้ใช้งานได้ปกติ
Okay.
ไม่มีหักไม่มีหักมีตรงนี้จะต้องแก้ไขให้ ไม่มีแห้งกรังสภาพดี รอยขีดข่วนไม่มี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 เลยไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี แล้วก็อันนี้ช่องใส่แก้วเนี่ยหรือใส่อะไรก็ได้ไม่มีแห้ง รอยขีดข่วนไม่มีครับ ตรงนี้ไม่มีไม่มีแล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุนะฮะ ไม่มีทะลุเลยโอเค แล้วก็เชิงบันได พลาสติกดำเมี่ยม ไม่มีแตกหัก แล้วก็มาดูช่องนี้กัน ช่องเขา แห่งอัสคาบัน ใช่ไหม
<laughs> มันจะไกลไปนะคะ
เนี่ยสภาพอะไรดีมากน็อตเนิร์ดเนี่ย โอ้โหไม่มีขยับจริงๆสุดยอดไม่มีขยับเลยน้ำค้างเห็นไหม โอ้โห
สุดจริงค่ะ
สุดยอดเลยว่ะ อันนี้นะครับ ไม่ได้ผ่านการทำสีมาเลย โอเคนะฮะทุกคนอย่าไปจำที่ผมทำเมื่อกี้การที่น็อตไม่มีขยับเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไปจับ แล้วอย่างนี้โอเคไม่มีขยับแต่คุณต้องดูความคม ความแบบ ความคมของน็อตอะถ้าเกิดน็อตที่เคยถูกถอดออกมาเนี่ยคุณอย่าไว้ตีว่าเป็นรถชนเขาอาจจะขยับฝากระโปรงหรือว่าขยับแก้มจัดทรงให้เข้าที่หลังจากทำสีมานะครับไม่ได้หรือการันตีไปว่าจะต้องเป็นรถชนเท่านั้นคุณอย่าไปได้ความรู้ผิดๆมานะครับไม่จำเป็นว่าน็อตขยับเนี่ยโอ้โหตกใจไก่ตื่นโอ้รถแม่งคว่ำชนมามีคนตายโหงไม่ใช่ขนาดนั้นหรือบางคนบ้ากว่านั้น นะฮะ เรามีประกันเรามีอะไรทำสีอยู่แล้วใช่ปะ ที่แบบว่าคุณไม่เสียตังค์เนี่ย ประกันใกล้หมดแล้วคุณอยากจะใช้สิทธิประโยชน์มีรอยนิดเดียวคุณส่งทำสี อะไรอย่างนี้เรื่องการทำสีก็เหมือนกันไม่ใช่รถทุกคันที่ทำสีใหม่จะต้องมีอุบัติเหตุคือเรื่องนี้เราควรจะคุยกันยาวกว่านี้ เดี๋ยวเราจะมาหาเวลาพูด นะครับให้ทุกคนเข้าใจสัจธรรมของการซื้อรถ นะครับว่าอย่าไปกลัวมากเกินไปนะเพราะเดี๋ยวนี้รถดีๆมีเยอะมากหลายเต็นท์เยอะมากไม่ใช่แค่เต็นท์ผมอย่างเดียวนี่ เป็นไงล่ะครับแม่งเอ้ย ปีใหม่โอ้โหโคตรยับอ่ะ
เจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับสาธุ
เย้ อ่ะพี่คิดฝากหน่อยค่ะ ฝากไว้หน่อย
นี่ดูทีเด็ดรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ย ปั๊บ
เดี๋ยวคัดก่อน คัดเอาเริ่มใหม่
9 9แล้วก็9ไปอีก
ยังตัดคลิปให้ไม่เสร็จเลย แล้วก็ โหยับมากใช่ปะ ทุกคนยับเละเทะกินกันหนักมากนะฮะมีพวกหนังหมูหันอะแซลมอนนี่แบบว่า คือยังไม่หมดอะซื้อมาพันเท่าไหร่เอง1,500แซลมอนซื้อมา1,500เนี่ยยังไม่หมดอะ โคตรสุดยอดเลยว่ะนะครับ รอยขีดข่วนไม่มีไม่มีไม่มี เปิดใช้งานได้ปกติ สภาพดีมาก ไม่มีแห้งกังสภาพดีสภาพดี สภาพดีครับ โอเค แล้วก็เบาะหลังที่ผมอยากให้คุณดูไม่ใช่ของเดิมนะครับแต่เป็นลาย Kevlar คาร์บอนสวยมาก สะอาดมากคุณดูดิ ดำเมี่ยมเลยนะครับ ดำเมี่ยมเลยนะฮะในกล้องเนี่ยผมรู้ผมดูอยู่ในกล้องยังไม่ดำแต่คุณมาดูตัวจริงดำเมี่ยมมากแล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยดูพรมดูอะไรดิสะอาดมากเลย นะครับ แล้วก็อันนี้เปิดอย่างนี้ได้นะฮะ ดูพรมก่อน ดูดิ ผมทำความสะอาดให้ สะอาดมากเลย แล้วก็นี่ครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่ในนี้ นะครับ หรือคุณอาจจะซ่อนเงินภรรยาก็ได้ใช่ปะ หรือคุณอาจจะซ่อนมือถืออีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม เพื่อไว้คุยกับสาวอีกคนหนึ่งใช่ปะ
ไม่ดีมั้งคะ
ไม่ดีใช่ปะ
ใช่ไม่ดีค่ะพี่ ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
จริงๆเนี่ย นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค นะแผงประตูจบแล้ว ซอกจบแล้ว จบแล้ว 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 เหลือเบาะ เบาะปีกไม่มีล้ม ปีกไม่มียับ ไม่มีขาด ลายเดิมๆ สเปคเดิมๆ โทนสีดำแบบนี้เลย แล้วก็พลาสติกเนี่ย ไม่มีแตกหัก ที่ใส่แก้วเนี่ย ครบหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ฟรีฟังก์ชัน มีหมด แล้วก็ปรับเลนกระจกไฟฟ้า อันนี้ก็เหมือนกันลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักแบบเล็ก เปิดกระโปรงหน้า แล้วก็พวงมาลัยสภาพดีนะครับ ตรงนี้สภาพดีเหมือนกัน ดำเมี่ยมนะครับ โอเค ช่องแอร์เนี่ย ด้านบนด้านล่างไม่มีทะลุ ไม่มีแตกหัก คอนโซลหน้าก็สภาพดีเหมือนกัน ฝาเปิดได้
ต้องใช้สองมือ
เอ๊ะแล้วมันจะอย่างนั้นวะ ฝาเปิดได้นะ แต่ว่าไม่ค้างนะครับ เปิดได้แต่ไม่ค้างไว้อะแล้วก็ ปิดปกตินะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินแทบจะไม่ได้กดโลโก้ไม่ถลอกเลย โลโก้ครบ พลาสติกไม่มีแตกหักวิทยุนี่สภาพเดิมๆ ตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะหมดเลย ช่องแอร์ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ มีตำหนิตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ ตำหนิอยู่นะครับ สีถลอกนะฮะ ด้านนี้ช่องแอร์ปกติ แล้วก็ค่อยๆไหลลงมา สวยมาก สวยมาก โอเค หยุดแป๊บนึง อันนี้ครับ ยังหนืดอยู่ ยังหนืดอยู่ ยังหนืดอยู่นะฮะ แล้วก็กักอากาศนะครับ โอเค แล้วก็ ไอ้พวกเนี้ย ที่จุดบุหรี่ไม่มีให้แล้วนะครับ แล้วก็มาที่หัวเกียร์เนี่ย ที่ไม่คิดว่าสภาพจะโอเคนะฮะ อาจจะมีรอยเหงื่อใคร นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า จับไปแล้วเนี่ยหนังไม่หลุด หนังรอบๆไม่หลุด ตรงนี้ก็ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด เข้าเกียร์ก็โอเคนะครับ เข้าเกียร์สบายมากนะครับ สบายสุดๆ โอเคครับ ทุกคน นะ อย่าไปเล่นบ่อยแม่งพัง แล้วก็สภาพตรงนี้ก็สภาพดีทั้งสองด้านเลยนะ ดีทั้งสองด้าน แล้วก็เบรกมือนะครับ สภาพใหม่พลาสติก ไม่มีหัก ไม่มีรอยขีดข่วน ช่องใส่แก้วน้ำเนี่ย ไม่มีรอยหยดน้ำที่คุณกินชาหรือกินอะไรเนี่ย แล้วมันเขลอะไว้แล้วคุณลืมเช็ดจนขังจนเป็นรอยรูปหยดน้ำไม่มีเลยนะฮะสภาพดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นที่เท้าที่วางแขนเวลาคุณขับรถนะครับ เปิดมาเนี่ย คุณจะใส่ของอะไรก็ได้ แม่งเป็นเรื่องของคุณนะฮะแต่ผมบอกว่ามันยังใช้งานได้อยู่คุณจะใส่อะไร เรื่องของคุณเรื่องของคุณเขาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเกี่ยวในชีวิตของเขานะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็มาเปิดดูบังแดดกันบังแดดสภาพใหม่เลยนะครับ แต่สติกเกอร์ไม่มีแล้วนะฮะสภาพใหม่สะอาด แล้วก็ไฟเนี่ยไม่ใช่ของเดิมเลยนะฮะหมายถึงหลอดนะ แต่ที่ฝาเนี่ยยังของเดิมหมด ฝาไม่มีร้าวไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกลายงา แต่ไฟเนี่ยไม่ใช่โทนเดิมๆเลยนะครับ ใช้ได้ อันนี้ที่ใส่แว่นนะฮะยังใส่ได้อยู่ข้างในเนี่ย สภาพข้างในน้ำค้าง ยังไม่มีหลุดติดมือมานะครับ ถามว่าเคยเจอคันที่หลุดติดมือไหมแน่นอนเคยเจอนะฮะคันไม่นานนี้เองที่พูดให้ฟัง แล้วก็มาดูนะครับ รอบๆเนี่ยพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยน้ำค้าง แล้วเปิดมาเนี่ยกระจกไม่มีแตกหัก แล้วก็อันนี้คือที่ไว้
เล่นยิมนาสติก <laughs> ก็พี่ดอนพูดทุกคลิปเลยอ่ะที่เล่นยิมนาสติกอ่ะ
โอเคครับ ที่เล่นยิมนาสติกก็ยังอยู่นะฮะสภาพยังดีอยู่นะครับ แล้วก็มีคุณสามารถเปลี่ยนท่าเล่นได้ใช่จากตรงนี้นะเห็นใช่ไหมยังมีอยู่ทั้งสองด้าน ให้ดูโซนตรงนี้ก่อน รอยขีดข่วนไม่มีนะ สะอาดดำเมี่ยม ช่องใส่แก้วน้ำนะครับ ช่องใส่แก้วน้ำมีครบหมดนะฮะแล้วก็ช่องแอร์ไม่มีทะลุไม่มีหัก ลิ้นชักอย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับเปิดใช้งานได้หมด ไม่มีแบบหักโค้งลงมาฟาดขาคุณ เราเคยมีเคสที่แบบว่า Toyota Wish ลิ้นชักพังไง แต่ก่อนขายนะ ไม่ใช่แบบขายไปแล้วเพิ่งมาพังก่อนที่เราจะส่งมอบนะครับ เปิดมาตกมาทับขา กระดูกแตก เชื่อไหม
มันเป็นพลาสติก
ไม่ผมโกหก ไม่ถึงขั้นกระดูกแตกเข้าใจปะแค่ถกลงมาใส่ขาเฉยๆแต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเป็นอะไรนะครับ อันนี้ใช้งานได้หมดเห็นปะนี่แล้วดำเมี่ยมรอยขีดข่วนไม่มีมาถึงเบาะกันบ้างน้ำค้าง ปีกเนี่ยไม่ล้ม เปิกเนี่ยไม่ล้ม เปิกข้างนู้นก็ไม่ล้มเหมือนกัน
Okay.
เปิกสวยไหม
สวยค่ะ
เปิกอะไรเนี่ยไม่มียับเลยเห็นไหมโหสภาพดี ลายสวยไม่มีขาดดำเมี่ยมจริง ๆดำจนกล้องไม่สามารถจับความดำของเขาได้ ด้านล่างก่อนรอยขีดข่วนไม่มีใช่ปะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็มาดูแผงประตูกัน แผงประตูเนี่ยรอยขีดข่วนโซนด้านบนเนี่ยไม่มีเลยนะฮะแล้วก็มือจับต่างๆเนี่ย ไม่มีแตกหักแต่คุณจะเห็นตำหนิตรงที่ปลดล็อกว่าคุณเห็นกระดูกสีดำๆป่ะด้านบนนั่นแหละ กระดูกสีดำๆนั่นคือ เขาเรียกว่า สีถลอกจนเห็นสีจริงๆของเขาแล้วก็เทาๆไล่มายาวๆเนี่ยสภาพดีนะครับ โอเคมาโซนกลางเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีหักไม่มีรอยกรีด นะครับแล้วก็ไล่มาด้านล่างเนี่ย ช่องใส่แก้วเนี่ยไม่มีแห้งกรังนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยเท้าเขี่ยแล้วก็มาดูลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยแล้วก็สภาพใหม่เอี่ยม นะครับไม่มีฝุ่นแดงๆเข้าไปด้านในคันนี้เป็นรถที่สภาพข้างในยังใหม่กิ๊บอยู่เลยผมโคตรเชียร์จริงๆผมเชียร์คันนี้เลยถึงแม้ว่าจะสภาพเป็นแบบนั้นเนี่ยแต่ผมเก็บสีให้อยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากให้คุณได้ไปจริงๆด้วยราคาที่เท่าไหร่เองอะ397,000 บาทเท่านั้นผ่อนประมาณ 7,200 ได้ยาวถึง84 งวดนะครับยิ่งถ้าคุณเครดิตดีๆนะน้ำค้างคุณออกรถฟรีดาวน์ฟรีดาวน์คือคุณออกรถแบบใช้เครดิตอย่างเดียว เอาเครดิตมายื่นให้ไฟแนนซ์หรือถ้าคุณบอกว่าเครดิตคุณกลางๆเนี่ย น้ำค้าง พี่ขอ 4,000 พอ นอกนั้นผมออกให้หมายถึงว่า ค่าประกันเนี่ยที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ย ไม่ต้องสำหรับเครดิตกลางๆนะสำหรับคันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ นะครับ โอเคนะแล้วก็มาดูแผงประตูด้านนี้แผง cab smart cab เนี่ยสภาพดีมาก รอยขีดข่วนไม่มีดำเมี่ยมช่องใส่ของเลยต่างๆอยู่ครบเป๊ะหมดเลย เดี๋ยวพี่ขอให้ดูไฟหน่อยไฟก็ไม่ใช่ไฟเดิมๆนะเป็นไฟเปลี่ยนมานะแต่กรอบเนี่ยเป็นกรอบเดิม โอเคนะครับประมาณนี้ โอเคครับเรามาดูสภาพห้องเครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบ DDI Intercooler สภาพฝาไม่มีแตกหักนะครับดำเมี่ยม แล้วก็ข้อยางอะไรต่างๆนะสภาพดีสภาพสะอาดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยังใช้งานได้อีกหลายทศวรรษนะครับแล้วก็มาดูรอยอาร์คกัน โอเคมากโอเคโอเค โอเคโอเค โอเคตรงนี้ก็โอเค นะครับรอยอาร์คอะไรอยู่ครบ แล้วก็ ช่วยดูข้างล่างกัน นะครับผมอยากให้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่อยากให้ดูโซนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจุดที่ทุกคนไม่อยากให้คุณดูแต่คุณต้องอะไรปะคุณต้องอยากรู้อยากเห็น
ต้องดู
คุณเข้าใจปะวะคุณต้องอยากรู้อยากเห็นเหมือนคุณอยากได้แหวนอะแหวนของอะไรนะแหวนของ The Lord of the Ring คุณจะต้องเอามันให้ได้ของรักของข้าของรักของข้ามีใครเคยดูบ้าง
แหวน แหวนข้าอยู่ไหน
เรานี่หน้าคอสเพย์เป็นกอลัมนะ แล้วก็เนี่ย น็อตเนิร์ดนะไม่มีขยับ คุณดูช่องพวกนี้ดิ สภาพเป๊ะเป๊ะ รูปไปเนี่ยสียังเดิมๆอยู่เลยเนี่ยทุกอย่างครบหมดเลยจุดเนี้ยไม่อยากให้ดูเท่าไหร่ว่ามันบ่งบอกไม่ได้เท่าจุด ตรงนี้ เนี่ยนี่คือจุดสำคัญเลยทุกคน
โอ้
เห็นปะ
<laughs> หน้าพี่ดอสบัง
เนี่ยตรงเนี้ยผมไม่อยากให้ดูเท่าไหร่ เนี่ยคือจุดสำคัญแล้วคุณก็ลูบๆโอ้โหคมกริบอย่างนี้แหละยิ่งเลือดสาดเนี่ยมันจะทำให้ รถเดิมมาก อะไรมันจะเดิมขนาดนั้น นะ เป็นไรวะน้อง
ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆพี่ดอส
เราเป็นไร เฮ้ยเราแม่งโรคจิตแล้วเฮ้ย โอเคนะครับก็ อันเนี้ยป้ายอะไรยังเดิมอยู่ นะครับ ติดมาแบบนี้เลยนะโอเคเยี่ยมเยี่ยมรถคันนี้แม่งพร้อม ก็คือผมยอมรับเลยว่าผมเชียร์ให้คุณมาเอาสำหรับใครที่ ต้องการรถที่สามารถไปประกอบอาชีพเสริมได้เพราะอะไรบ้างเพราะคุณต้องขนของข้างหลังเนี่ยคุณรีบมาเอาเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยผมกำลังจะสร้างครอบครัวนะครับผมมีลูกตัวเล็กอยู่ ยัดลูกคุณไปข้างนั่งข้างหลังได้เลยแต่ถ้าคุณมีลูก2คนแล้วโตระดับหนึ่งแล้วคุณครับผมไม่สนับสนุนคุณไปเอา4ประตูผมมี4ประตูอีกคันหนึ่ง All New เหมือนกัน คุณไปเอาคันนั้น นะครับส่วนคันนี้ เน้นขนของแต่ถ้าคุณบอกว่าผมอยากจะเอาไปเป็นรถคันที่2ผมขอให้คำแนะนำอย่างหนึ่งก่อน คุณเอาไปเป็นรถคันที่2เนี่ยคันนี้ผ่อนประมาณ 7,000 ต้นนะ คุณลองคิดดูว่าคุณทำอาชีพเสริมเนี่ย คุณควรจะ หารายได้เนี่ยได้เท่าไหร่ถึงเอาไปแล้วมันจำเป็นฉะนั้นคุณอย่าลงทุนมากอย่างแรกที่คุณต้องตัดไปเลยกับการที่จะซื้อรถเสริมไปทำอาชีพเสริมเนี่ย หนึ่งเลยคุณจะต้องลืมความเท่ นะครับสอง นะคุณจะต้อง อย่าใส่ใจว่าคุณจะเอารถคันที่2เนี่ยไปแต่งใส่แม็กแต่งซิ่งอะไรก็แล้วแต่อย่ามันจะเป็นการเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มต้นทุนโดยคุณไม่รู้ตัวบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นความสุขส่วนตัวใช่คุณไปเอาทำกับรถคันแรกดีกว่าหรือคุณเอาไปทำกับ ตอนที่คุณมีเงินมีปัจจัยอะไรมากพอแล้วดีกว่า คุณอย่าลืมนะครับอาชีพเสริมอาชีพที่2คือคุณหารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวของคุณ เข้ามาให้ลูกคุณมีค่าเทอม เข้ามาให้คุณมีเงินเก็บ สามารถเอาเงินไปใช้หนี้บัตรเครดิตใช้หนี้อย่างอื่นได้นะแล้วรถคันที่2เนี่ย คุณจะต้องผ่อนเขาเนี่ย พอหักผ่อนหักต่างๆเนี่ยคุณต้องมีเงินเหลือเก็บด้วยนะครับคุณทำเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นไม่งั้นคุณจะประกอบอาชีพอีกอาชีพนึงทำไม นะก็ประมาณนี้ก็ขอเงินเดือนที่ 16,000 ขึ้นไปนะครับหรือรวมรายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ย 16,000 บาท ขึ้นไปนะครับเงินเดือน 16,000 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าผมมั่นใจในอาชีพเสริมยังไงผมเอาไปเนี่ยกำไรผมมากกว่าที่จะผ่อนรถคันนี้อยู่แล้วถ้าคุณคิดอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ลุยไปเลยนะสนใจโทรหาพี่พันธ์เลย 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพันรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ ใครอยากจะลองขับโคตรยินดีเลยมาที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะทุกคนนะมาลองขับด้วยตัวเองนะครับผมจะมีความสุขมากถ้าคุณเชื่อในตัวคุณเองผมโคตร happy ทุกครั้งที่เห็นลูกค้าเดินดุยๆมาคนเดียวมาดูรถนะมันเหมือนเป็นความสุขของเขาเขามั่นใจในตัวเขาเองนะแต่ไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่าเฮ้ยคนมาลองเนี่ยไม่ต้องใครอยากมาลองเป็นเพื่อนคุณผมยินดีให้คุณลองนะครับก็วันนี้ประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคืออะไรรู้ป่ะ คุณดูรถเสร็จแล้วใช่ไหมก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาอุดหนุนแนะนำคนมาซื้อหรือแม้กระทั่งคุณแค่ดูคลิปผมเฉยๆเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าดูคลิปแล้วมันช่วยอะไร ช่วยเยอะชิบหาย ช่วยให้ลูกค้าคนอื่นๆเห็นคลิปผมแล้วเข้ามาซื้อแค่นี้คุณก็ช่วยแล้วช่วยคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจผมเนี่ยผมขอบคุณมากๆนะครับก็ คุณอย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกหลายๆคนแค่กดดูก็คือช่วยผมแล้ว บางครั้งผมไม่อยากจะใช้คำว่าแค่กดดู กดดูก็ช่วยแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบมาซื้อถึงช่วยผมคุณกดดูคลิปผม ผมทุกคนเนี่ยมีกำลังใจจะบวกงานพวกนี้ต่อเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากแล้วโดยเฉพาะ เดือนที่แล้วก่อนปิดเนี่ยเรากังวลเรื่องเงินเรื่องรายได้มากปรากฏว่า ยอดดีมาก ยอดดีมากก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานผมทุกคนนะครับน้องน้ำค้างไมค์พี่ชิ พี่คิดนะฮะแล้วก็พี่ตะวันนะครับพี่เอก พี่หนุ่ยพี่อาร์ตอะไรอย่างนี้แล้วก็โต นะครับคำเลนป่าลม คู่หูผมช่างเทพ แล้วก็พี่ชาญลุงเป็ก นะแล้วก็คุณอมรรัตน์แล้วก็พี่พันธ์ นะครับ ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมาก หวังว่า ปีนี้จะเป็นปีของพวกเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็ สาธุขอให้ยอดขึ้นไปเยอะกว่านี้ ขอให้ลูกค้าฐานแฟนคลับเยอะขึ้นกว่านี้ขอสักแสนคน ขอเพิ่มอีกสักแสนคนได้ไหมน้ำค้าง
เอ้า
แสนคนภายในเดือนนี้ครับ ก็ ล้อเล่นนะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็อยากจะแจกของแต่ไม่มีคนเล่นเกมด้วยเลยว่ะ แต่คนมันอยากจะแจกอ่ะเข้าใจปะเราจะแจกไงดีวะเดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะแจกไงดี วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ